ลอยเวลา
ขึ้นมาแล้ว ขณะนี้กล้องวิดีโอกำลังเคลื่อนตัวไปหาท่านนะครับ
นานก็จากมีแต่คนรักมันยังมารวนเรไม่มีนาน
กรุณาเต้นแรง
ลมเหมือนดังลำลา
รถเมล์ขึ้นมาแล้ว
เอาใครลุกเต้นให้ได้สามี
โอ้โห โอ้ ออกลีลาหน่อยพื้นที่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับน้องหยกเลยนะครับ
รถคันนี้พับเบาะได้ไหมครับ
น้องหยกถนัดกีฬาช่วงบนมากเลยนะครับใครไม่เคยเห็น ดูลีลาดูลีลา กีฬาช่วงบนน้องหยก มากเลย ส่วนน้องอ้อมนะครับน้องอ้อมกีฬาช่วงล่างเนี่ยเห็นชัดมากเลยนะครับ
ถอยรถคันด่วนเลยด่วนเลยกย124นะครับอีซูซุสีน้ำเงินครับ
ไม่นั่นเป็นอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอาไปเข้ามาบางคนก็เรียกเรเก้บางคนก็เรียกสกาการนที่เก่งที่ขาก็เรียกสกาหรือว่าเรเก้ไม่เป็นอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนก็เรียกเรเก้บางคนก็เรียกสกาการนที่เก่งที่ขาก็เรียกสกาหรือว่าเรเก้
อ๋อแองเจิลไว้แองเจิลไว้อยู่ไหนฮะอยากเห็นท่าเต้นแองเจิลไว้ แองเจิลไว้อยู่ตรงไหนแล้ว โอ้แองเจิลไว้ แองเจิลไว้แองเจิลไว้ อยากเห็นท่าเมื่อคืนแองเจิลไว้ดูไม่ทันเลย
เปลี่ยนยุค ให้ดำช่วย ปีใหม่เดือนกาลาพี่คอยวันพาไม่มาบ้านเรากุมภา เราไม่เคยได้ข่าว
อยากให้เต้นเนาะโอ๊ย เดี๋ยวขยับขยับเดี๋ยวเต้นแกขยับนี่อย่าเพิ่งไปก่อน
รถแกแห้งโยกอยู่ จะมาผ้าเห็ดท่ายากเลยมันท่ายากมันท่ายาก หน้าตาไม่ดีแต่มีท่ายากจริงนะครับพี่แฟนนะครับ ตอแหลตอแหลตอแหลมากเลย มีเสียงสาวหนึ่งโชเฟอร์ครับควบคุมรถยากนะครับ มันไม่อยู่นิ่งเลยนะครับ
ไอ้หนุ่มลิงกิ้งปาร์ค
มาจะบุกไม่ได้เดี๋ยวบุกไปสินี่ นี่ มาเต้นนี่ มาเต้นดิเบิ้งนะ
ก็ลุกเลย
ได้สามีแน่นอนเลยเนี่ย หนุ่มๆกำลังมองอ่ะสาวๆคนไหนเต้นดีหนุ่มๆเต้นไปหา
สังเกตได้นะครับระหว่างเทคโนกับส่งเสริม สังเกตได้นะครับระหว่างเทคโนกับส่งเสริมเนี่ย
เอาของไปตู้เอาของไปตู้ เอาข้างหลังเกิดการดวลกันแล้วครับ
เป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นลูกอยากเป็นลูก อยากเป็นแม่
คนไหนน่าแจกสุดครับ ว่ายังไงอยู่
ให้ไปเลยให้ไปเลยนะครับ
มีน้อยแต่ใช้สอยอย่าง มีน้อยแต่ใช้สอยอย่างมีประสิทธิภาพ
เป็นอะไรอยากเป็นไอแล้วรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นเมีย อยากเป็นเมีย
เฮ้ยตามขึ้นมาเหรอ
สู้หน่อยสู้หน่อย
แยกกันไม่ออกเลยครับสามคนนี้ เทคโนสู้ครับ เริ่มเติมน้ำแล้วครับเทคโน น่าเสียดาย